อำเภอเมืองจังหวัดตรังครับแหมนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศตอนนี้
อันนี้เรียกแก่งเหรอพี่
สวยงามมากเขาจะเรียกเป็นแก่งหรืออะไรก็สุดแท้แต่นะฮะแล้วแต่คุณก็แล้วกัน
เออ ไม่เหมือน
คุณอยากเรียกอะไรก็แล้วแต่คุณก็แล้วกัน
<chuckles> น้ำไม่ไหลแรง
เอาเป็นว่าไปล่องแบบนี้เขาเรียกล่องแก่งนะครับบ้านเขาหลักนะฮะอยู่ที่หมู่ที่7ตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับนะ
เหรอ
ระยะทางที่เขาล่องเนี่ยเขาบอกว่า อ๋อระยะทางห่างจากตัวเมืองตรังนะประมาณสัก23 กิโลนะฮะ
อือหือ
จุดที่เราจะไปล่องเนี่ยนะ
อืม
ว่ากันว่าน้ำใสสะอาดนะครับเป็นน้ำที่ไหลมาจากเทือกเขาบรรทัดนะครับ
ค่ะ
ด้วยความที่มันไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมด้วยนะฮะก็เลยแบบล่องกันแบบสบายใจนี่
อื
ไม่ต้อง adventure มากคุณรัชนี
ม อืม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 
ล่องชมธรรมชาติน้ำเย็นๆน้ำใสๆสบายสบาย
อืม
พายเรือกันไป2 คน 3 คน 4 คนนี่
อื
ก็สุดแท้แต่เขามีเรือบริการให้อันนี้เขาเรียกเรืออะไรนะคายักใช่ไหม
ม คายักค่ะ
เรือคายักนะครับพายไปล่องแบบนี้ผู้ใหญ่เขาคิดค่าบริการเนี่ยคนละ200เด็กคนละ100นะครับใช้เวลาล่องก็ประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะฮะ ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับท่านผู้ชมครับเขาก็จะมีอุปกรณ์
อืม
มีเจ้าหน้าที่ของเขาอ่ะ
อ๋อที่นั่งท้ายอืมก็ดี
คัดท้ายให้นะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวก็ต้องใส่กันน็อกด้วยอะไรด้วย
ทำไมอ่ะ
นะครับก็กันเอาไว้ก่อนเพราะว่ากันน็อกนะ
<chuckles>
กันไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนั่นแหละเราก็ไม่รู้บางคนความชำนาญ
มีโขดหินเหรอ อ๋อนี่ไงมันมีหินเออใช่
น้ำท่า อะไรต่างๆไม่เหมือนกันใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปก้มๆเงยๆชนหินปั้งหัวโนเงี้ย
เออ นะ
ใช่ไหมล่ะ
อืม
มันก็ต้องป้องกันเอาไว้ก่อนนะครับ
ก็ดีค่ะ
นี่ก็โอ้โหดูบรรยากาศฟิน
ค่ะฟินค่ะ
นะครับนอกเหนือจากเที่ยวคลายร้อนแบบนี้อะไรต่อครับก็มีเมนูอาหารให้ชิมด้วย
ว้าว
เมนูอาหารก็เป็นอาหารแบบพื้นบ้านพื้นบ้านเลยนะครับท่านผู้ชมเอ๋ย
ชอบมากแกงใต้เนี่ยชอบ
ที่ไปเมืองตรังนี่เขามีแกงไก่ดำด้วยนะเคยกินไหมล่ะ
เหรอ แกงไก่ดำเหรอ
แกงไก่ดำแกงแพะแกงเป็ดผักกูดอันนี้เล่าให้ฟังพอน้ำลายใหญ่ก่อนนะครับถ้าท่านได้ไปท่านก็หาทาน
อื ม อืม อืม อา ก็ ไปเองนะ
ตอนนี้ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่7นะครับท่านผู้ใหญ่สวัสดิ์นะฮะบอกว่าที่นี่เราถือว่ามีต้นทุนธรรมชาติสูงมากโดยเฉพาะทรัพยากรสิ่งแวดล้อมเราก็เลยคิดกันว่าเราก็เอาทุนทางธรรมชาติแบบนี้แหละมาชวนผู้คนไป ท่องเที่ยวล่องแก่งนะครับ แล้วก็มี ชาวบ้านก็มีสินค้าขายเช่นกลุ่มกล้วยหินฉาบนะครับหรือว่ากลุ่มเลี้ยงแพะเลี้ยงไก่ดำนะครับโฮมสเตย์คนที่ทำเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมก็ได้มีโอกาสจำหน่ายจ่ายแจกข้าวของโอ้
อืม อืม
ธรรมชาติสวยจริงๆนะ
สวยมากค่ะ
เนี่ยถ่ายมุมสูงให้ดูเลยท่านผู้ชม
นะคะเรียกว่า
นะครับมันสวยงามปกคลุมด้วยต้นไม
ต้นไม้ให้ญ่ด้วยเนาะ
มีต้นไม้ที่ไหนก็มีความอ๋อมีลอดถ้ำด้วย
อ๋อนี่ไงที่เขาต้องใส่หมวกกันน็อกเนาะ
นี่แหละนี่แหละก้มๆเงยๆปั้งหัวโดนแต่ว่าถ้าเขามีกันน็อกก็ไม่น็อกครับไม่น็อก
อืม อืม อืมเพราะกันไว้แล้ว
กันไว้เรียบร้อยแล้ว
<laughs>
ฟังผู้ใหญ่ฮะ
ว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาก็จะมีความประทับใจที่ จะมาเที่ยวกลับมาเที่ยวใหม่อีกครั้ง ส่วนความสะอาดต่างๆในชุมชนนี่ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านต้นแบบในเรื่องของความสะอาด โดยปกติหมู่บ้านท่องเที่ยวจะมีปัญหาในเรื่องของขยะ แต่บ้านเขาหลักเนี่ยเราจัดการเรื่องขยะตั้งแต่ต้นทาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งของพี่น้องที่อยู่ในครัวเรือนก็จะ จัดการเรื่องของขยะ
ก็ไปเที่ยวได้นะฮะท่านผู้ชมครับถ้าอยู่ใกล้หรือว่าอยากเดินทางไปก็ติดต่อทางชุมชนเขาได้เลยเนาะ
เป็นท่องเที่ยวชุมชน
ครับ
พวกเขาออนทัวร์สนใจไหมคะทีมงานคะ
อ๋อก็น่าคิดนะน่าคิดนะไปเมืองตรังไปหากินไก่ดำ
ค่ะก็เห็นพูดอย่างนี้มานานแล้ว
ไปหากินแกงไก่ดำอ่ะ
เมื่อไหร่จะพาไปคะดิฉันจะไปกินถั่วงอกหัวโตด้วย
ถั่วงอกหัวโตอยู่ที่ไหน
อยู่เมืองตรังนี่แหละ
เอาเหรอ
อยู่ทางใต้ก็มีหลายจังหวัดแหละแต่ชอบ
น่าสนใจน่าสนใจนะ